ใจไว้หลายๆไม่บอก
ฮะ
ใจ
บ่ ถ่ายวิดีโอหาจากลง ยูทูบ ลงไปชื่อนะ
โสตวิญญาณ ธาตุยา ตัง สัมปยุตตกา นันจะ ธัมมานัง อาลมนาปัจจเย นะปัจจโย ปัฏฐายตนะ ฆานาวิญญา
เออนางมังสาคนแน่นตึก
ณธาตุยาตังสัมปยุตตกา นันจะ ธัมมานัง อาลมนาปัจจเย
บ่ตันรถนะ
ผมบอกว่าเมื่อตั้งแต่ห้าสิบ
นะปัจจโย
ตอนห้าสิบจำบ่ค่อยดีเลย
ราคายต
หมออุดมแล้วอยากตายไหมวะได้ลูกสองยาคุณหมอ
นะ ทิหาวิญญา ณ
อาจจะเป็นไปได้ให้ลูกชายเริ่มต้น
ธา ตุยา ตัง
ผมบอกถามว่ามี
สัมป ยุตตกา
เราดูแลให้
นัน
มือเดียวหมดเป็นพัน
จะ ธัมมา นัง
โบราณตอนนั้นน่ะ
อาลมนาปัจจเย
บ่เคยเจอ
นะปัจจโย โพธ
ไป
พายตนะกายวิญญาณธาตุยา ตังสัมปยุตตกา นันจะ ธัม มา นัง
ซื้อสี่หมื่นกว่า
อาลมนาปัจจเย
แต่ให้มัน
นะปัจจโย
ซื้อไว้จ้ะ
ตัดเดี๋ยวนี้ว่าแล้วนะ
รูปาย ตนะ
ตัวใหญ่ใด
ไปว่า
นัตถวิญญาณ
โอ้ย
โน
อย่างน้อย
ตัวใหญ่
นัตถายต
เออมันเรียกยากไหม
นะ วาจายตนังโส
ซื้อหกหมื่นกว่าขายสี่หมื่น
ต
ขายสามหมื่น
พายตนะ
มันเมื่อยเรียกเนาะ
มันโน ธาตุยา
ผมมันลง
ตังสัมปยุตต
ขา ให้รถไปห้าร้อยต้องบอก
ปัจจเย
ให้ข้าวทาง
นะปัจจโย ปัจเจธรรมา
บอกแรงโง่นะครับ
มโน วิญญา ณธาตุยา
หกหมื่นกว่าเลยซื้อสองหมื่น
ตา
ไม่เลี้ยงง่ายของกับ
ธรร มา นัง อาลม
น้อยอยากได้ยังเขาเรียกบ่ได้
นาปัจจเย
ก็พูดอย่างน้อยเลย
นะปัจจโย ยังยังธัมมัง
เออที่ค่อยพูดได้โอ้ยา
เดี๋ยวอัดเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยว
อาลังปะเย เย
เคยค่อยยังเหลือเป็นร้อยสองร้อยเลย
ธัมมัง มา ริปา
ประเทศไหน
สันติติปัจจุ
แม่ยา
ปฏิตา ธัมมาเตเต ธัมมา เตสังเตสังธัมมานังอาลัมมนาปัจจเย นะปัจจโย อาทิปติปัจจโยทิสังฆาติปติสังฆาสัมปยุตตกานั ไปถ่ายพุ่น ไปถ่ายพุ่น มึงก็ไปพุ่นเลย
บ่
โอ้ย
ถ่ายอย่างอยู่นี้
บ้าบ่
อ้าวถ่ายเพิ่นย่างไปเนาะ
เอาย่างก็ไปดักอยู่พุ่นเลยเนาะ
นั่งอยู่ไส
อันนี้ ผมไม่
เห็นอยู่บ่บ่บังบ่งาใหม่น่ะ
อืม
บังใช่ไหม
โอ้ยมันต่ำ
เห็นอยู่บ่
เห็น
อ๋อน้ำเขาไม่จะลากเก็บแล้วก็จะอยู่ไปแข่งกัน มึงก็บอกมึงก็เว่าไปน้ำเลยเนาะงานของไผ ปากมึงบ่มีบ่ไปร้องเพลง
บ่ได้เว้า
ไม่หยัง
ไปลองเพลงใช่
ไปร้องเพลง ปั้นหน้ากูเมียเขาบ่เอาเราไหว้หมู่ นิสัยบ่ดี โอ้ไว้อย่างนี้จน
ไปเนาะ ไปได้ไหม
เอามึงสิ
ย่างได้ไหม
มึงสิมาบอกกูเฮ็ดหยัง
นั่น
มึงก็ไปเลยเนาะ
กันย่างแล้วย่างมาแต่พุ่นเนาะ ย่างมาแต่เฮือนพุ่น
ทายก็ บอกคุณพนำเลยงานนี้งานของคุณแม่นั่นคุณแม่นี่เอ้ย ขี้กากทายมาจะปีแล้ว
เขาก็ถ่าย
กูน่ะเป็นอยู่ดอกกูบ่กูบ่เก่งคือมึงจะกูว่าเป็น <laughs> มันฟังสิ
เอาเว้าเนี่ย
บ่บ่
ว่ารู้ยายหยัง
บ่แม่นของมึง
อืม
กูก็ลืมเลย กูตั้งแต่ซื้อเลยเล่า เพศของโตนาย ยายเราเป็นคนบ่ปากบ่เว้าเราโอ้ย เราได้ สู่สุคติแล้วเรา ได้เรือนงามเลย นี่ก็ปีแล้ว อืม
แวะเอาน้ำบ่